มันเหมือน มันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับว่ามีบางท่านถามมาว่าเอาแล้วคอยแสงเดิมมันจะเข้าเหรอครับถ้าเกิดว่า แรงดัน หรือกระแสของเครื่องที่ผลิตมาเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็อยู่ที่ Yamaha yl ทู ต่อนะครับเป็น อี พี ที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเป็น อี พี ที่สองนะครับคลิปนี้จะ เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ หลังจากที่นะครับคลิปที่แล้วนะครับเราได้ ไล่วงจรซื้อกุญแจไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสายไหนไปไหนถ้าเราต่อไปไฟหน้าเราจะต้องใช้สายไหนนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เราเอาสายจากเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วก็มาต่อเราได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วไฟหน้าติดแล้วนะครับไฟท้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมาดูวงจรไฟชาร์จกันนะครับว่าจะต่อยังไงตัวนี้ใส่แผ่นชาร์จเป็นของ Honda มานะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องไล่สายให้ถูกก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะ ไล่สายนะครับเพราะว่าสายตัวเนี้ยเราเปลี่ยนมาใหม่จากข้างล่างจากไม้ข้าวต้มเราเดินขึ้นมาใหม่เลยนะครับเพื่อนๆเดินขึ้นมาใหม่เลยทั้งสองเส้นเลยจากคอยแสงสว่างจะแยกมานะครับ ทั้งเหลืองและขาวแต่คราวนี้เราก็ต้องมาเช็คอีกทีนึงนะครับว่าสายเส้นไหนเนี่ยไฟมันแรงกว่ากันถ้าสายเส้นนั้นน่ะไฟแรงเราก็จะเอาเข้าแผ่นชาร์จตัวนี้เพื่อไปชาร์จแบตนะครับอีกเส้นหนึ่งที่แรงน้อยกว่านั้นเราก็จะเอาไปเลี้ยงไฟหน้านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาเส้นที่ไฟแรงมากไปเลี้ยงไฟหน้าแล้วก็แรงน้อยมา ชาร์จแบตเพราะเวลาชาร์จแบตเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยผลิตไฟจาก เอ ซี นะครับ มา แล้วพอผ่านไดโอดตัวเนี้ย ผ่านตัวชาร์จเนี่ยมันก็ต้องแปลงเป็น ดี ซี มันก็จะเหลือครึ่งหนึ่งอย่างสมมติผลิตออกมาได้ ยี่สิบโวลต์นะครับแล้วพอมาผ่านตัวชาร์จก็จะเหลือสิบโวลต์นะครับ ฉะนั้นเราต้องเอา สายเส้นที่ไฟแรงที่สุดนะครับเพราะว่า มันต้องไปเรียงกระแสจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ทำให้ไฟ drop ลงไปนะครับส่วนไฟหน้านั้นใช้เป็น เอ ซี เราก็ใช้แรงได้แล้วก็มีตัวโหลดนิดนึงนะครับแต่ในคันนี้ที่ได้ทดสอบเมื่อวานนะครับคลิปที่แล้วนะครับมันไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะว่าขนาดไม่ใส่ตัวชาร์จก็ยังไม่ขาดนะครับก็เดี๋ยว มาติดเครื่องนะครับแล้วก็เช็คกันดูนะครับผมจะใช้หลอดไฟนะครับลองเช็คดูแล้วก็ติดที่รอบเดินเบาดูว่า อันไหนมันสว่างกว่ากันนะครับเราไม่ต้องใช้มัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าเราพยายามหา เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ง่ายๆที่หาได้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ หาอุปกรณ์ทำได้นะครับไม่ต้องวุ่นวายเผื่อไม่มีมัลติมิเตอร์จะมีอะไรเช็คมีหลอดไฟก็เช็คได้เราดูแค่ความสว่างของหลอดนะครับว่าขดไหนมันสว่างกว่ากันนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะครับ โอเคผมก็ได้ติดเครื่องไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มจากใช้สายสีเหลืองก่อนนะครับ แล้วก็จะไปจี้ที่กาวนะครับ นี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวดูสายสีขาว ว่าอันไหนมันจะสว่างกว่ากันนะครับ อ่าโอเค แสดงว่า สายสีขาวเนี่ยเส้นนี้ไฟมันแรงกว่านะครับเพื่อนๆสายสีขาวมันแรงกว่าเพราะว่าหลอดไฟเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นไหมครับว่า สายสีขาวไฟมันแรงกว่าและสีนี้มันอ่อนกว่าฉะนั้นเราต้องเอาสีขาวต่อเข้าแผ่นชาร์จนะครับแล้วก็สีเหลืองไปเลี้ยงไฟหน้านะครับแล้วเดี๋ยวต่อเข้าแผ่นชาร์จเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คดูนะครับว่ามันจะสามารถชาร์จแบตสิบสองโวลต์ได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะชาร์จแบตสิบสองโวลต์ได้หรือเปล่า โอเคนะครับระบบไฟชาร์จนะครับผมก็ต่อเข้ามาชาร์จที่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสายเส้นนี้ก็มาจากเครื่องนะครับก็เดี๋ยวมาติดเครื่องกันดูเลยนะครับ ว่ามันจะชาร์จแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เข้าหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะติดเครื่องนะครับเดี๋ยว วัดแบตเตอรี่นิดนึงนะครับว่ามันมีแรงดันที่แบตกี่โวลต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะนะครับวัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามันกี่โวลต์นะครับ เนี่ยอันนี้ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับเพื่อนๆถ้ามันใช้งานได้มันต้องมากกว่า สิบสองจุดห้า นะครับมันต้องชาร์จเข้านะครับ เดี๋ยวต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับ มันเหมือน มันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับว่าทำไมมัน ผิดปกติแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็เหมือน มัลติมิเตอร์ตัวนี้มีปัญหานะครับ ก็เลยทำให้ ค่ามันเพี้ยนไปหมด เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ อนาล็อกนะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบเข็มแบบนี้เลยนะครับ ก็ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปติดเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันจะ ชาร์จขึ้นขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ นี่ครับ มันก็อยู่ สิบสอง เท่าเดิม เดี๋ยวเร่งนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเร่งแล้วเข็มมันกระดิกขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับ มันจะกระดิกไปนิดนึง กระดิก มันจะกระดิกไปนิดนึงนะครับ ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องนิดนึง เวลาเร่งแล้วมันก็ขยับขึ้นมาประมาณนี้ สิบสี่ โวลต์ ก็ถือว่ามันชาร์จเข้านะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเร่งแล้วมันไม่เข้านี่แสดงว่า ตัวมัดไฟตัวล่างเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างเงี้ย มันใช้ได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ใช้แบตสิบสอง โวลต์ใส่ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ คอยแสงสว่างใหม่เพิ่มนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้ ของเดิมไปก่อนได้ นอกจากว่า มันมีปัญหาเวลาเราเช็คกับแบตแล้วมันไม่เข้าอย่างเงี้ย นะครับ เพราะมีบางท่านถามมาว่าเอาแล้วคอยแสงเดิมมันจะเข้าเหรอ เข้าไม่เข้านั้นมันอยู่ที่ว่า คอยแสงตัวที่เพื่อนๆใส่ไปนั้นเขาพันขดลวดมาเยอะขนาดไหน เราต้องติดเครื่องดูนะครับ ถ้าเกิดว่า แรงดัน หรือกระแสของเครื่องที่ผลิตมาเนี่ยมันสามารถชาร์จแบตได้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เราต้องดูก่อนนะครับ แต่บางตัวมันดันแบตไม่เข้าเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อให้มันชาร์จแบตให้เข้านะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับการแปลงระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับของ Yamaha yl ทู เพื่อที่จะชาร์จแบต สิบสอง โวลต์ โดยใช้แผ่นชาร์จของ Honda หรือของเว็บร้อยหรือของรุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ